เนาะสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ถอนมันอีกเช่นเคย เนาะพามาดูร้อยห้าสิบ งานไทยนะครับ เดิมๆขับโดยเสียกั้งนะ ก็บอกขับยันมามันแรงนะครับน่าจะได้เอาคูปตาไปเทิร์นทิ้งนะ <laughs>
เดิมๆครับรถเดิมๆ เพิ่มเติมคือเพิ่ม
เรามีหอบนะ
แต่ง ตอนปอเนอะเป็นไง แม่กันกูจะมี
น่าระบายบ้านะตัวลึกสั้นเนาะหางโยงไง เตียงดับมันนี่เออ ทางไม่ได้เหยียบไปก่อนนะครับก็ รถใหญ่ดันให้แล้วก็ลงมาเลยนะครับ ว่ามันลงเนินนะครับเนี่ยลงลงเนินไปทางนี้หน่อยๆนะครับ แต่ว่าทางออกจะอยู่ทางนี้ ก็จะลงไปแล้วก็วนขึ้นกลับมาใหม่นะครับ วนด้านข้างครับ เดี๋ยวดูเสกังขับนะครับเสกังบอกรถแรงนะแต่คนขับไม่แรง รถเดิมๆคนขับแต่งนะครับ นี่ครับเจ้าของตัวเล็กนิดเดียวนะ เล่นแค่ร้อยห้าสิบเลยนะครับ เดิมนะครับเดิม ไม่เกาะสปริงไม่อะไรเลยนะครับ เสียงท่อลั่นดีนะครับร้อยห้าสิบนะ ท่อเดิมพานะครับ <laughs> ใจก็ไม่ไปแล้ว <laughs> ดินทรายนะครับดินมัน ร่วนมันนุ่มดินทราย ก็ไปหน้าได้หน่อยนึงต้องถอยหลังไปหน้าถอยหลังครับโยกไปเรื่อยๆนะครับ นี่เจอสกังนะครับพังแน่งานนี้ <laughs> ไปไกลนะถอยคืนมาไม่ได้นะ <laughs> ออกมาไม่ได้แล้ว มันก็เป็นมันของหัวหน้าวุฒินะครับ ของที่ว่ามาถอนปีที่แล้วนะครับ ห้าไร่ต่อตันนะครับ แต่ปีนี้ ไม่เน่านะยังเหลือนะครับ เหลือ แต่ไม่ได้ถอนหมดนะครับยังเหลือต้นไว้อยู่ เอาไว้ปลูกอีกนะครับ ปลูกต้นฝนนะก็ต้องเอาไว้ต้นช่วงนี้ โซนนี้ ตัดต้นไปปลูกมันนานนะครับ ผมมาขโมยเอานะครับเนี่ย <laughs> มาขโมยต้นนะครับ หาต้นยากนะครับมาขโมยเอาเลยนะ หัวก็ใช้ได้นะครับปีนี้เนี่ยสุดนะครับ สุดอยู่ เพราะว่ามันดูเยอะกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วไม่เหลือเลยนะครับ เหลือนิดเดียวได้สามรถบ่ หมื่นหมื่นกว่าๆนะครับ ดูปีนี้ก็โอเคเลยนะครับ หัวดกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้กี่เที่ยวนะครับวันนี้รถขนมา สี่คันเลย สี่ห้าคัน
Cái lui lại tụi anh nhỉ? À, cái lui lại anh nhỉ?
เดี๋ยวมาดูการลากกันนะครับ
Ka ban à? Đi cậu thành trưởng choสมัยเริ่มเป็นยังไง
ไอ้หนูก้อยนะ
ฮะ
ส่วนมากอันสูบโอ้ริ้งเนี่ยเรางาจุก
กระปืด
Perlu, aku ngajak oh, mot, tuh tuh tuh, tuh itu,
ลูกเลยในชีวิต
boy,
แฮ่แฮ่
hmm,
มือแจ้งนี่ดอกอะไรใช่ อะไร Tôi trình nó có lấy rốt. Trời anh. Ơi.
โอ้
ได้ฮะ
อ๋อ ยอด
นั่นแกไม่ได้จวน
ถ้าไม่บอรถนิ่ม
นี่มันเป็นบอลมันเหม็น
โอ้ ยตริงแล้ว
ไปเพื่อน ไปเพื่อน ซาราเลย
ได้เลยนะ
ซาราเลยให้เตย ซาราเลย ซาเลยก่อนไอ้เลย
เล็กโอ้เชื่อนะ
ได้เลย ซาเลย ได้นะ ถ้าฉันถ้ายาวผมเกิดถ้ายาว
เออตูตามฟังอภัยอนาครโน เวที่หนอก ทางเรารูปร่างลง มาเจ็ดหมด
เฮ้ยท่าน ระบบระบบ เชื่อกูลงผ้าอะไรไอ้เท่งปลาพาเล่น
ก็ไอ้แต่มันก็ได้อ่ะ เอา หมดเลย ไปทางเลยคนเรียบ เรียบผ่าน
เอ้า
กดโอเคนุกดจอยเปล่า จะตั้งจะขึ้นได้หรือเปล่าครับไม่ให้ลากนะ เขาลากขึ้นกันทุกคันนะครับ รอบช้า ไม่ได้ใส่สายพานรอบช้านะเป็นรอบทนเลยหน้าหกหลังเจ็ดนะ แล้วไปกินทราย ไม่ไหว หมดก่อนแน่ หมด ถ้ามีสายพานรอบใหญ่ได้อยู่นะน่าจะได้นะ ก็ได้หกเที่ยวนะครับทั้งหมด นะนี่นะครับ โอ้ ก็ได้เยอะอยู่ที่แรกตีตีไม่ว่าสี่เที่ยวนะครับประมาณได้หกนะครับ ก็ได้เสียแชงนะครับมาทีหลังมาช่วยคน โน้หน้ากระเป๋าเคยบอกว่า เป๋ากี้นะ แมรงโอ้แมรงจะ นี่ดูหน้าเสียแชงครับ วันนี้รอไป ห้าโมงสี่สิบนะครับเอาให้เสร็จนะตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปอีกที่หนึ่ง เพราะว่า ทำไม่เสร็จมันก็ต้องมานี่ก่อนแล้วค่อยไปอีกที่หนึ่งนะครับ นะก็ประมาณ ประมาณสี่ไร่ได้นะครับ ดูจากพื้นที่นะเพราะว่าน่าจะครึ่งหนึ่งตรงนี้มันแปดไร่นะ ดีไม่ดีอาจจะเยอะกว่าสี่นะครับ น่าจะสามกว่าๆกับสี่ นะ ของก็เยอะด้วยนะครับ เสียคมนั่งพอเลย <laughs> ร้อนนะครับตอนตอนเที่ยง ไอ้ไม่ได้ลงครับลงเกือบจะบ่ายสามแล้วนะครับเพราะมันร้อนนะช่วงบ่ายโมงบ่ายสอง ร้อนเกินนะครับสู้ไม่ไหว ค่อยมาเร่งเอาตอนเย็นกันเอานะ ก็ได้หลายคันนะครับ เสียวุฒิว่าไอ้หัวหน้าวุฒิว่าจะได้บ่สามเที่ยวนะครับไปมาได้หกนะครับ โอ้ ลืมต้นมัน <laughs> ว่าจะถ่ายให้ไปถึงร้านมันครับจะได้ดูหนักก็ว่ามันมืดครับน่าจะมองไม่เห็นกล้องมัน ถ่ายกลางคืนไม่ชัดนะครับ เพราะว่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ อ่าแล้วก็ มี เอฟ ซี ทำมานะครับ ไปเหล็กหน้าไอ้สองเส้นอย่างเงี้ยหักไหมครับเนี่ยผมก็ใช้แบบนี้มา สิบปีแล้วนะเนี่ยเทเลอร์ตัวนี้นะครับอันนี้เทเลอร์ที่บ้านนะเทเลอร์ตัวแรกนะครับ นี่ สามตันก็ไม่หักครับ สองหมดเลยนะครับเสกั้งยกเว้นของเซโนะนะครับ เซโนะสามเพราะว่า ช่างที่อื่นนะครับครับแต่ว่าของ เซนกั้ง คันนี้ คันผมนะครับสบูสแชงแต่สแชง ยังไม่ได้บรรทุก ก็ไม่หักนะครับ เราดามให้ถูกจุดนะ เราให้รู้ว่าจุดไหนรับจุดไหนดึงนะครับเราก็เชื่อมไม่ถูก ประมาณนี้แหละครับไม่หักนะครับ นี่ถ้าถ้าขัดตัวนี้ไว้นะครับนี่ขัดหากันแบบนี้นะครับนี่ ไม่หักนะครับถ้าไม่ขัดเลยหักแน่นอนนะครับช่วงนี้ เพราะว่า มันต่างคนต่างรับน้ำหนักนะครับมันไม่ได้ถ่ายเทหากันนะมันก็แอนนะครับพอแอนปุ๊บมันเหล็กมันจะเสียรูปเลยนะมันก็ บิดเลยหักเลย ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมสวัสดีครับ